ได้ยินไหมคะ
ขอบคุณอย่างมากเลย แล้วก็ขออนุญาตทำ part ต่อไปเลยครับขอเรียนเชิญ
ได้ยินไหม
คุณไก่ดารุณีครับ part นี้สำคัญอย่างมากครับเชิญครับ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีนะคะ
อืม
ชื่อดารุณีนุชนาถนะคะ ชื่อไก่เรียกเล่นๆว่าไก่ก็ได้นะคะ
เสียงเสียงไม่โผล่
ทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับบริษัทไปแล้วนะคะ
แล้วจะได้ยินไหม
เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าบริษัทอะโทมี่เนี่ยเป็นบริษัทที่มั่นคงนะคะ และหัวใจสำคัญของบริษัทที่จะทำให้บริษัทเติบโตไปได้เนี่ยก็คือสินค้า นะคะ ซึ่งก่อนที่ไก่จะมารู้จักกับอะโทมี่เนี่ยนะคะ ไก่ก็เป็นแม่บ้านเนาะ ไก่เป็นแม่บ้านมาแทบจะทั้งชีวิตเลย แล้วไก่ก็รู้จักสินค้าหรือรู้จักอะโทมี่ผ่านทางการใช้สินค้า ซึ่งเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะ เขาแนะนำให้ใช้แล้วไก่ก็ลองใช้ดู ซึ่ง ก็ชอบสินค้านะคะ ซึ่งใช้แล้วสินค้าก็ดี แล้วก็คุณภาพก็ดี ราคาสมเหตุสมผล ซึ่งจะเรียกว่าสมเหตุสมผลก็ไม่ใช่เรียกว่ามันถูกเลย ก็ว่าได้นะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพของเขา นะคะ ณ ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมซื้อของทางแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะ ซึ่งไก่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้อของออนไลน์ ซื้อตามเพจหรืออะไรต่างๆ เพราะเราขี้เกียจออกจากบ้านเนาะ นะคะ แล้วก็ อะโทมี่เนี่ยเขาก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราสามารถที่จะซื้อสินค้าได้จากแอปพลิเคชันของ Atomy เหมือนกันนะคะ ซึ่งสินค้าของ Atomy เนี่ยที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่กัน 5 หมวดหมู่นะคะ ก็คือสุขภาพความงาม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายของใช้ในครัวเรือนแล้วก็อาหารนะคะ วันนี้ที่ไก่จะมาแนะนำก็คือชุด item แรกก็คือชุด Atomy Evening Care Full Set นะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ อยู่ในดวงใจของใครหลายๆคนที่ ได้ลองใช้เขานะคะ ชุด Evening Care Full Set เนี่ยเป็นชุดเปิดใจแล้วก็เป็นชุดพื้นฐานที่เราจะใช้ทำความสะอาดผิวหน้าของเราทำให้ผิวของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราใช้ครีมบำรุงที่เหมือนกับคนอื่นเขา หรือที่ราคาแพงๆ แต่ว่าทำไมผิวหน้าเราไม่ได้ดีขึ้นเหมือนของคนอื่นเขานะคะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราอะ ดูแลเรื่องการทำความสะอาดผิวหน้าของเราเนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่ควร ผิวของเราก็เลย ไม่ดีเหมือนคนอื่นเขานะคะ ซึ่งตัวแรกที่ไก่จะแนะนำในชุดนี้นะคะ ตัวแรกก็คือ Deep Cleanser นะคะ หลายๆคนบอกว่าฉันไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ใช้ครีมรองพื้นนะคะ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ไหม ซึ่งไก่ขอบอกเลยว่าไม่ได้นะคะ ผิดเลยทีเดียว เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราออกไปข้างนอก เราเจอกับมลภาวะฝุ่นละออง PM 2.5 ด้วยเนาะนะปัจจุบัน แล้วก็อย่างคุณผู้ชายบางคนนะคะที่ใช้ครีมกันแดด ก็ต้องใช้ตัวนี้ซึ่ง Deep Cleanser เนี่ยมีความจำเป็นมากและไก่คิดว่าเราต้องใช้ทุกวัน ด้วยนะคะ ซึ่งตัว Deep Cleanser เนี่ยนอกจากเขาจะทำความสะอาดผิวและรูขุมขนของเราแล้วเนี่ยครับเขาก็ยังไปประกอบไปด้วยตัวบำรุงนะคะ มีสารสกัดจากโสม แล้วก็ใบแปะก๊วย ตัวนี้จะทำให้ผิวของเราที่มันมีความหมองคล้ำนะคะ กลับมามีน้ำมีนวล นะคะ แล้วก็ดูกระชับเต่งตึงขึ้น แล้วก็ส่วนผสมที่2ก็คือใบชาเขียว ซึ่งใบชาเขียวเนี่ยเขาจะทำความสะอาดผิวของเราได้ล้ำลึกมาก แล้วก็ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสารสกัดจากแครอทนะคะทำให้ผิวมีความฉ่ำวาวแล้วก็ยืดหยุ่น ซึ่งผิวเราเนี่ยไก่ทราบมาว่าถ้าผิวของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่น มันจะสามารถที่จะรองรับครีมบำรุงได้ดียิ่งขึ้นนะคะ วิธีการใช้ตัว Deep Cleanser นี่ก็คือ ให้เราบีบออกจากหลอดเนาะแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะทาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเป็นน้ำมันสักพักหนึ่ง แล้วเราก็นวดวนๆไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็ใช้สำลีหรือทิชชู่เปียกของ Atomy ก็ได้นะคะ เช็ดออก ซึ่งตัว Deep Cleanser เนี่ย1หลอดของเขามีปริมาณ 150 ml ซึ่งไก่ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ตัวที่2ก็จะเป็นตัวล้างหน้านะคะ ก็คือ foam cleanser ซึ่งตัวล้างหน้า foam cleanser ของเราเนี่ย ถ้าหลังจากใช้แล้วเนี่ยมันจะไม่ทำให้หน้าเราแห้งตึง ซึ่งจากประสบการณ์ที่ไก่เคยใช้ โฟมล้างหน้าของแบรนด์อื่นๆนะคะ ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยถ้าเราใช้แล้วเนี่ยหลังจากเราล้างหน้าเนี่ยหน้ามันจะตึงมาก ตึงแล้วก็แห้ง ซึ่งของเราเนี่ย Atomy Foam Cleanser จะไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากเห็ดซังกวาง แล้วก็ถั่งเช่า ซึ่งเป็นตัวช่วยลดแรงตึงผิว คงความชุ่มชื่นให้กับผิว เติมสารอาหารให้กับผิวนะคะทำให้ผิวเรา สว่างกระจ่างใส แล้วก็ฟองโฟมของเขาเนี่ยจะนุ่มมาก ยิ่งถ้าเรามีเครื่องตีฟองโฟมนะคะ จะเป็นตะข่ายหรือเป็นกระปุกก็ได้ ตีฟองโฟมแล้วโฟมเขาจะนุ่มมากๆ แล้วก็ ยิ่งตีฟองโฟมเยอะๆเนี่ยการทำความสะอาดผิวหน้าด้วยโฟมที่เป็นฟองนุ่มๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้สามารถที่จะทำความสะอาดผิวหน้าได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ1หลอดตัวนี้ก็จะมีปริมาณ 150 ml เช่นกันนะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็นตัว peeling gel ตัว peeling gel เนี่ยจะเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกจากหน้าของเรานะคะ ซึ่งตัว peeling gel เนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวหน้าเลยนะคะ เขามีสารสกัดจากรากไม้เอ็ม ตัวรากไม้เอ็นเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วบนใบหน้าของเราเนี่ยหลุดออกนะคะ การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็เหมือนกับการเอาขยะออกจากหน้าของเราเนาะ คือเราไม่ได้เอาออกเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ผิวเราเนี่ยก็จะเรียบเนียนขึ้น เผยผิวใหม่ขึ้น แล้วก็จะทำให้สามารถ ครีมบำรุง สามารถลงได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ไก่แนะนำให้ใช้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ โดยประมาณนะคะ จะได้ไม่เป็นการรบกวนผิวเรามากเกินไป แล้วก็วิธีใช้ก็คือลงผลิตภัณฑ์ให้ทั่วใบหน้าแต่ไก่ขอเน้นนิดนึงนะคะว่าหน้าเราเนี่ยต้องแห้งจริงๆ เพราะว่าถ้ามันไม่แห้งเนี่ยมันจะไม่ทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าหน้าแห้งแล้วก็ทิ้งเขาไว้ประมาณสัก 1-3 นาที 2 นาทีก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นวดเบาๆ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่ามีเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยหลุดออกมา มันเหมือนคล้ายๆขี้ไคลที่เวลาเราถูขี้ไคลนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ 1 หลอดเขาก็จะมีปริมาณ อันนี้น้อยลงมานิดนึง 120 ml นะคะ มาถึงตัวสุดท้ายของชุดนี้ก็คือตัว Peel Off Mask ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับขึ้น แล้วก็ยกกระชับใบหน้านะคะ แล้วก็ไก่คิดว่าเขามีส่วนผสมที่พรีเมียมมากๆเลยก็คือผงอเมทิสนะคะ ผงอเมทิสเนี่ยจะช่วยทำความสะอาดรูขุมขน ทำให้รูขุมขนสะอาดไม่อุดตันนะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว อย่างเมื่อกี้ที่ไก่บอกไปแล้วว่าถ้าผิวคนเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นก็จะสามารถที่จะลงครีมหรือครีมบำรุงต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่ทำให้ผิวเรายืดหยุ่นก็คือสารสกัดจากใบบัวบก นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีอยู่ในส่วนผสมของ Peel Off Mask ก็คือผงหยกนะคะ ผงหยกเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพช่วยทำให้เลือดบนใบหน้าของเราเนี่ยหมุนเวียนดีนะคะ พอเลือดบนใบหน้าของเราหมุนเวียนดีเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใส นะคะ วิธีใช้ตัว Peel Off Mask ก็คือ ให้ลงผลิตภัณฑ์บนใบหน้าที่แห้งอีกเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทิ้งตัวมาร์กเอาไว้ให้แห้ง สนิทเลยโดยประมาณก็ประมาณ 30 นาทีถึง 45 นาทีนะคะ พอมาร์กแห้งแล้วเราก็ลอกมาร์กออกโดยการที่เราให้เราดึงจากข้างล่างขึ้นข้างบนไปนะคะ ชุด Evening Care 4 Set เนี่ยเขาจะมาด้วยกัน 4 ชิ้นนะคะ มาพร้อมกัน 4 ชิ้นในราคาสมาชิก 1,080 บาทนะคะ ได้ PV ไป 12,000 PV แต่ว่า หลายๆคนใช้ชุดนี้มันไม่หมดพร้อมกันแน่นอนค่ะนะคะ เราสามารถซื้อแยกชิ้นได้ในราคาชิ้นละ 280 บาทนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองใช้ชุดนี้ดูนะคะ เป็นชุดที่เปิดใจที่จะใช้สินค้าตัวอื่นๆของ Atomy ต่อนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดผิวหน้าแล้ว เราเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ตัวต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือชุดHydra Brightening Care Set นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ช่วยบำรุงผิวกระจ่างใสแล้วก็อิ่มน้ำ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขามีความพิเศษก็คือ เขาจะมีแค่2ชิ้นเท่านั้น ปกติเนี่ยอย่างหลายๆคนที่เคยใช้ชุด Absolute นะคะ มันก็จะมี 6 ชิ้น ซึ่งเราจะเริ่มด้วยโทนเนอร์เนาะชุด Absolute ซึ่งชุดโทนเนอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวทำความสะอาดผิวครั้งสุดท้าย เป็นการเตรียมผิวสำหรับที่จะบำรุงในขั้นตอนถัดไปก็คือการดูแลผิวในชั้นลึกนะคะ ในขั้นตอนของแอมพูเซรั่มแล้วก็ essence แล้วก็เราก็จะปิดท้ายในด้วยการบำรุงผิวชั้นกลางและชั้นบนเป็นการล็อกสารอาหารเอาไว้ให้ผิวมีความชุ่มชื่นเคลือบไว้อยู่ด้านบน ซึ่งเป็น ขั้นตอนของโลชั่นแล้วก็ครีม แต่ชุด Hydra Brightening Care Set เนี่ยเขามีแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น ซึ่งแสดงว่าขั้นตอนต่างๆที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันจะหายไปใช่ไหมคะ ชุดนี้ไก่คิดว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจเนาะบางวันแบบเราไม่อยากลงหลายตัวเนาะเราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ไม่อยากบำรุงหลายขั้นตอนหรือไม่ก็สำหรับคนที่ เดินทางไปต่างจังหวัดเราไม่อยากเอาไปเยอะๆอ่ะเราก็เอาตัวนี้ไปได้นะคะขี้เกียจพกไปหลายๆตัวแล้วก็หรือไม่ก็คนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นมีสิวผิวระคายเคืองนะคะก็สามารถที่จะมาใช้ตัวนี้เนี่ยเติมความชุ่มชื่นให้ผิวได้ซึ่งไก่แนะนำว่าชุดนี้เนี่ยควรใช้คู่กัน2ชิ้นเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เห็นผลได้ดียิ่งขึ้น แล้วเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะบางเบามากเวลาทาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกสบายผิวมากๆเลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนของตัว Hydra Brightening Care Set เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยแคปซูล Essence นะคะ สำหรับตัวของแคปซูล Essence เนี่ยมันจะที่เราเห็นในขวดนะคะถ้าใครเคยใช้นะคะจะเห็นในขวดเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆเนาะ ซึ่งจะมีส่วนประกอบที่เราเรียกว่า base ในตัวน้ำใสๆนะคะ base แล้วก็ เรียกว่าไมโครแคปซูลแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นในตัว base เนี่ยจะมีส่วนผสมของ betaine นะคะกรดไฮยาลูรอนิก ส่วนตัวที่เป็นเม็ดเล็กๆนะคะก็จะเป็นวิตามิน E เซลลูโลสแล้วก็แมนนิทอลซึ่งการทำงานของเขาเนี่ยตัวขวดน้ำเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นโทนเนอร์ไปในตัวเลยนะคะ ซึ่งตัวโทนเนอร์เนี่ยก็จะปรับสภาพผิวของเราแล้วก็เตรียมผิวให้พร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนต่อไป นะคะเป็นทั้งโทนเนอร์และก็เซรั่มในตัวด้วยเนื่องจากเขาเป็นส่วนผสมกันระหว่าง aqua toner และ aqua serum นะคะมันก็เลยออกมาเป็นแคปซูล essence นั่นเอง คือมันรวมยอดนะคะขั้นตอนจากเมื่อกี้ที่ว่ามันจะต้องลงโทนเนอร์ essence แอมพูอะไรพวกนี้มันก็จะรวมอยู่ในขวดนี้ขวดเดียวนะคะหลังจากเราเตรียมผิวด้วยตัวน้ำแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาลงด้วยครีมบำรุงชั้นลึกอีกทีหนึ่ง นะคะ ไก่ลืมบอกไปไอตัวโทนเนอร์ไอตัวขวดเนี่ยมันสามารถใช้แทนน้ำตบได้เลยนะคะบางคนใช้แทนน้ำตบได้เลยนะคะ ตัวต่อไปที่เราจะลงมันก็คือ Brightening Cream ซึ่งครีมตัวนี้เขาจะมีสีชมพูนิดๆนะคะตัวนี้ มันจะเป็นตัวที่ ต้านอนุมูลอิสระที่มาจากวิตามิน B12 ซึ่งวิตามิน B เนี่ยถ้าเราทานเข้าไปเนาะในร่างกายมันก็ช่วยบำรุงเราอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามันเอามาบำรุงผิวเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับผิวเราด้วยเช่นกัน เพราะว่า เป็นสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงผิวด้วย แล้วก็ มีส่วนในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งการต้านอนุมูลอิสระนี่คือการชะลอความเสื่อมของสภาพผิวเรานะคะ ให้ผิวเราเนี่ยเสื่อมสภาพช้าลงนะคะสำหรับเซต Hydra Brightening เนี่ยนอกจากในเรื่องของความชุ่มชื่นของผิวแล้วเนี่ยตัว Brightening ก็คือความกระจ่างใส มันจะทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้น แล้วก็เขาจะมีความลับตรงที่สารที่เป็น base ของเครื่องสำอางเนี่ยก็คือน้ำจากต้นเบิร์ดแล้วก็สารสกัดจาก sea buckthorn ซึ่งตัว sea buckthorn เนี่ยเขาจะอุดมไปด้วย Vitamin C วิตามินอ e, แล้วก็รวมทั้งโอเมก้า 3 6 แล้วก็ 9 ด้วยนะคะ แล้วก็ไก่ขอบอกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะหอมมาก หอมละมุนละไมเลยทีเดียวละค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่เขาจะเรียกว่ากลิ่น fruity green floral เนาะ มันก็จะกลิ่นประมาณกลิ่นหอมๆจากดอกไม้ แล้วก็มีความสดชื่น กลิ่นสดชื่นเหมือนกับผลไม้นะคะ เซตนี้เนี่ยก็จะมี 2 ชิ้นนะคะ เราสามารถที่จะซื้อในราคาสมาชิกได้ในราคา 1,260 บาท PV เขาสูงมากเลยนะคะ ก็ประมาณ 24,700 PV นะคะ ซึ่งก็อีกเหมือนเดิมก็คือ มันจะหมดไม่พร้อมกัน เราก็ซื้อแยกชิ้นได้นะคะ ในตัวของ essence ที่เป็นน้ำเนี่ยเราจะซื้อได้ในราคาสมาชิก 660 แล้วก็ตัวครีม 620 นะคะ ก็ถ้าตัวไหนหมดก่อนเราซื้อเป็นเซตเตรียมไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ตัวไหนหมดก่อนเราก็เอาออกมาใช้นะคะ แล้ววันนี้ไก่มีอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นตัวที่บำรุง เราจากภายในสู่ภายนอกก็เหมือนกับทานเข้าไปนะคะ นั่นก็คือ Atomy Vitamin C เนาะ Colorful Vitamin C ซึ่งทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าตัว Vitamin C เนี่ยเขามีประโยชน์หลากหลายมาก ซึ่งเขาช่วยในเรื่องของการบำรุงฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ป้องกัน ช่วยในการกระบวนการต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบในร่างกายได้นะคะ สร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งใครที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นหวัดบ่อยๆ แนะนำให้ทาน Vitamin C นะคะเขาจะช่วยแล้วก็เขาจะช่วยเรื่องดูแลเรื่องหลอดเลือดของเราให้แข็งแรง หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นนะคะAtomy Colorful Vitamin C ของเราเนี่ยได้คัดสรรมาจากส่วนผสมที่ดี เป็นการ สกัดเนาะจากผักและผลไม้ 5 ชนิดด้วยกัน Color Food ก็คือ Color ก็สีเนาะก็จะเป็นสีของผลไม้ผักผลไม้ที่ใช้มาสกัดนะคะ ก็คือสีเหลืองเนี่ยจากมะม่วงแล้วก็ฟักทอง สีแดงจากแคนเบอรี่แล้วก็ทับทิม แล้วก็สีขาว สกัดจากรากของต้นชิคอรี่นะคะ Vitamin C ของอะโทมี่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย พกพาไปไหนได้สะดวกเพราะเขาเนี่ยจะบรรจุอยู่ในซอง เล็กๆนะคะเป็นซองอลูมิเนียมฟอยล์ซึ่งเป็นซองทึบแสงซึ่งจะทำให้คุณสมบัติของ Vitamin C เนี่ยยังคงอยู่ได้ดีไม่ได้สูญหายไปไหนซึ่งบางคนเขาก็เรียกว่า Vitamin C เนี่ยเขาเป็น Vitamin C ที่สำออยนิดนึงเนาะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็จะ สูญสลายไปละ ประโยชน์ของเขาก็จะหมดไปนะคะใน1ซองของ Vitamin C อะโทมี่ของเราเนี่ย1ซองก็จะมี Vitamin C รวมกันประมาณ 53.6 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็เขาก็จะมีคอลลาเจนผสมอยู่ด้วยนิดหน่อยนะคะ ราคาของ Vitamin C ก็คือ1กล่องเขาจะมี90ซองนะคะราคาสมาชิก600บาท ได้ PV ก็ 8,000 PV นะคะตัวนี้ ยิ่งตอนนี้เนาะ ไวรัสโควิดมันมีเยอะก็ทานเลยค่ะ Vitamin C มีประโยชน์มากๆเลย โอเควันนี้ไก่มีมาให้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคืนให้คุณสุค่ะคุณสุขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณดารุณีมากนะ